ในคลิปนี้นะครับเราก็จะมาสอนการ train กล้ามเนื้อหน้าท้องนะครับขั้นที่ advance กว่าเดิมแล้ว จำคลิปก่อนได้ใช่ไหมครับคลิปก่อนเนี่ยเราจะสอนท่าที่เป็นพื้นฐานว่าจะเป็นท่ากล้ามท้องส่วนบน กล้ามท้องส่วนล่างกล้ามท้องรวมด้านข้างไหมนี่ครบเลยนะครับแล้วก็ท่า plank ที่จะเป็นกล้ามท้องส่วนในนะครับอันนี้ก็จะเป็นการ train กล้ามเนื้อครบทุกส่วนแบบเดิมแต่จะยากมากขึ้นท่าฝึกมีความหลากหลายมากยิ่งขึ้นครับเริ่มกันที่ train กล้ามท้องส่วนบนครับเรามาทบทวนก่อนนะครับของเดิม เราทำอย่างนี้ถูกไหมครับของเดิมนะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆทำได้เกิน 20 ทีนะครับผมแนะนำว่าเอาแผ่นน้ำหนักมาเลยครับสามารถทำได้ทั้งสองแบบนะครับจะถืออย่างนี้ก็ได้อันนี้จะง่ายง่ายหน่อยนะครับทำไปประมาณ 10 ถึง 20 ทีเหมือนกันนะครับถ้าเกิดว่าของเดิมเนี่ยง่ายเกินไปนะฮะสามารถวางไว้ตรงบริเวณหน้าอกแบบนี้เลยนะฮะ ทีนี้ถ้าใครอยากปรับให้มันยากขึ้นนะครับให้เอาไว้หลังศีรษะ ทำไมเอาไว้หลังศีรษะมันยากขึ้นครับเพราะว่า moment arm ครับคือพูดง่ายๆว่าเนี่ยอันนี้คือจุดหมุนยิ่งเราเอาน้ำหนักไปไกลนะครับมันจะยากขึ้นนะฮะ เทคนิคคือพยายามเป่าลมออกมานะให้ท้องฟีบที่สุดนะครับ ตอนนี้ผมจะกั้นไว้นะครับเราจะไม่ลงหายใจเข้าขึ้นหายใจออกตามปกตินะครับตอนนี้หายใจเข้ากั้นไว้ เกร็งหน้าท้อง กั้นไว้หายใจเข้าใหม่นะครับ พยายามเชิดคางนะครับอย่างนี้ปวดคอนะครับเชิดไว้อย่างนี้นะครับ มาถึงระดับสุดท้ายนะถ้าใครทำง่ายเกินชูขึ้นอย่างนี้เลยนะครับแล้วก็ ขึ้น พยายามอย่าให้น้ำหนักเนี่ยมันอย่างนี้เกินครับมันจะโหลดไหล่หน้าเกินไปนะครับให้พยายามชูขึ้น แล้วก็เป็นท่าแรกครับเดี๋ยวไปดูท่าต่อไปกัน ต่อมาเป็นกล้ามท้องส่วนล่างครับตอนที่แล้ว จำได้ไหม แล้วถ้าเกิดมันง่ายเกินไปนะครับถ้าเพื่อนๆเนี่ยทำได้เกิน20ครั้งผมแนะนำว่าทำให้มันยากขึ้นได้เลยนะครับโดยใช้บอร์ดนี้ ครับ อันนี้ปรับได้หลายแบบนะครับที่ยิมน่าจะมีกันทุกยิมนะครับ ยิ่งปรับสูงนะครับยิ่งยาก ให้เรามาลองพิจารณาท่าฝึกกันดูนะครับก็คือจังหวะที่ขาเนี่ยยืดออกนะครับมันจะยากจังหวะที่ขึ้นมาเนี่ยนึกออกใช่ไหมจังหวะที่ยกขาขึ้นมาเนี่ยจะง่ายที่สุดแต่ถ้าเพื่อนๆใช้เจ้าตัวนี้ครับ จังหวะที่ยกขาขึ้นมาเนี่ยมันจะกลายเป็น ยากนะครับมันจะยากขึ้น ทุกทีถ้าขึ้นมาเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ถูกไหม ถ้าขึ้นมาสุดเนี่ยกลายเป็นไม่มีแรงต้านแล้วนะครับ แต่ถ้าเจ้าตัวนี้นะครับขึ้นสุดยังมีแรงต้านเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะยากขึ้นแน่นอนนะ ลักษณะการฝึกนะครับเนี่ยให้เราคิดคือกล้ามท้องส่วนล่างเนี่ยให้เราคิดว่าม้วนสะโพกขึ้นมานะครับอย่าไปคิดว่ายกขาจำหลักนี้ไว้นะครับคือเราก็พยายามทำให้เต็มระยะนี่บางคนก็ทำแค่นี้ ถามว่าได้ไหมมันได้ เราทำให้เต็มระยะแต่ไม่อยากให้สะโพกทำงานใช่ไหมครับ สะโพกคืออยู่ตรงนี้กล้ามเนื้อสะโพก ถ้าเราไม่อยากให้กล้ามเนื้อสะโพกทำงานปิดเข้าไว้นะปิดขาเข้าหากันไว้นะครับ จังหวะลงประมาณ 2-3 วินาทีนะครับและถ้าเพื่อนๆยังรู้สึกว่ามันเนี่ย ยังง่ายอยู่จริงๆนี่ก็ไม่ง่ายนะใส่น้ำหนักเพิ่มนะแบบนี้ เอาอะไรหนีบที่เท้าไว้แต่อันนี้ก็ไม่ง่ายแล้วนะครับ โอ้ยผมบอกตรงผมใช้แค่ตัวเปล่าก็เพียงพอแล้วนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเพื่อนๆอยากประยุกต์ให้มันยากขึ้นนะถ้ารู้สึกว่าบางคนขาของตัวเองเนี่ยมันไม่ได้หนักเท่าขาของผมเลยดู กล้ามขามันเยอะเห็นไหมมันก็จะขา มันก็จะหนักนะครับก็จะโดนกล้ามท้องค่อนข้างเยอะนะนี่ก็เป็นกล้ามท้องส่วนล่างท่าที่2ครับ ครั้งที่แล้วเนี่ยเราฝึกนะครับท่าที่3เป็นอะไรครับท่าที่3จะเป็น นอนและยืดหดอย่างนี้ถูกไหมใครจำไม่ได้นะครับดูกันอีกที อันนี้จะต่างจาก2ท่าแรกที่ผมให้ยังไงใช่ไหมครับก็คือมันจะบริหารไปทั้งเน้นทั้งท้องส่วนบนท้องส่วนล่างเลยกล้ามท้องเป็นมัดเดียวกันนะครับต้องบอกก่อนเพียงแต่ว่าคุณจะเน้นไปที่จุดไหนอันนี้คือเราเน้นแบบรวมถ้าทำได้เกิน20ครั้งให้มาทำอันนี้เลยนะมันจะยากขึ้น นี่นะจริงๆไม่ต้องเป็น station นี้ก็ได้นะครับอันนี้คือเป็น lat pulldown ไว้เล่นกล้ามหลังมีไว้สาธิตนะเพื่อนๆใช้ตัวที่มันเป็น มันจะมีรอกของมันนะไม่ว่าจะเป็นตัว Smith Machine นะครับหรือรอกเฉพาะเล่นของมันเลยพวกเอาไปใช้เล่นอกอะไรก็ใช้ได้ นะ จับความกว้างประมาณหัวไหล่นะครับกว้างประมาณนี้ นะผมแนะนำว่าให้หงายมือนะครับให้หงายมือนะมันจะมั่นคงแล้วเอามือเนี่ยหนีบหัวไว้บางคนเล่นแล้วโยกนะบางคนเล่นแล้วโยก เคยเห็นไหม แบบนั้นเนี่ยมันจะง่ายนะครับแล้วมันจะไม่โดนกล้ามท้อง เอาน้ำหนักที่เพื่อนๆเนี่ยควบคุมได้ก่อนนะครับนี่ผมใช้ไม่หนักเท่าไหร่ อย่าไปพับสะโพกเยอะ ไม่งั้นกล้ามท้องส่วนล่างไม่โดนบริหารเลยนะครับนะยืนตรงนี้ก็ได้นะครับ ยืนตรงนี้ผมก็ขายันไว้นะครับแล้วก็ ค่อยๆหนีบศีรษะไว้นะครับแล้วก็ม้วนตัวลงมา ครับค่อยๆทำนะครับหรือแม้กระทั่งเพื่อนๆสามารถสร้างความหลากหลายในการฝึกโดยทำแบบนี้ได้เหมือนกันครับ ในขณะที่ยกขาขึ้น ให้ดึงตรงนี้ลงมาด้วยนะครับแต่อย่าใช้แขนนะคิดว่าใช้กล้ามท้องพับลงมา นี่นะครับสีข้างนี่เห็นไหม เป็นริ้วเลยครับเป็นเกล็ดปลาเลยครับ จำท่าเบสิกกันได้ใช่ไหมครับที่เราทำบิดไปบิดมาใช้แค่ตัวเปล่าก็ใช้แค่น้ำหนักนิดเดียวอันนี้ถ้าอยากให้ยากขึ้นนะครับปรับเบาะเอียงขึ้นมาเลยนะครับแล้วถือน้ำหนักด้วยนะถือน้ำหนักด้วยถือไว้ประมาณหน้าอกนี้นะครับ แล้วบิด เก่งเวลาบิดมาด้านนี้ด้านนี้จะโดนนะครับเวลาผมบิดไปด้านนู้นตรงนี้จะโดนนะครับค่อยๆเก่งไว้ บิดจนศอกเนี่ยเอียงมาตรงนี้นะครับแต่อย่าเหวี่ยงนี่เห็นปะไม่ได้นะครับค่อยๆทำนะครับ เกร็งท้องไว้ตลอดไม่งั้นจะปวดหลังนะครับเนี่ยเพื่อนๆหรือกระทั่งเพื่อนๆสามารถเอามาผสมกันได้บางคนเล่นท่าซิทอัพใช่ไหมครับขึ้นมาบิดนะครับ จริงๆถ้าหลังแข็งแรงผมอยากให้ลงให้สุดเลยนะครับ นั่นก็เป็นท่าที่4นะครับคือกล้ามท้อง ส่วนข้างนะครับเรามาถึงกล้ามท้องส่วนในนะครับในท่าสุดท้ายแล้วกล้ามท้องด้านในที่ผมบอกนะครับชื่อว่า transverse abdominis นะครับกล้ามท้องที่มันขวางอยู่ ปกติทำท่าแพลงเนี่ยมันก็โดนนะอันนี้เราจะเพิ่มความยากครับโดยการ ใช้น้ำหนักด้วยนะฮะหลักการทำเหมือนเดิมเลยนะครับหายใจเข้านะครับเกร็งท้องก่อนนะครับ แล้วขึ้น ตำแหน่งการวางเนี่ยนะครับผมแนะนำว่าวางแผ่นน้ำหนักนะครับค่อนมาทางข้างบนนิดนึงอยู่ตรงเหนือหน้าท้องอย่าไปวางใกล้กับหลังล่างจะปวดหลังนะครับหรืออย่าไปวางสูงเกินไปนะครับที่บริเวณคอก็จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับจะบาดเจ็บได้ นะและถ้าใครยังรู้สึกว่าง่ายเกินนะครับนะ ให้ทำไขว้มือเดียวกันนะครับไขว้มือเดียว เป็นยังไงกันบ้างครับใน 5 ท่ากล้ามท้องที่ advance นะหรือมีความยากขึ้นมาจากในคลิปแรกที่ผมนำเสนอไปนะครับก็อย่าลืมเอาไปใช้กันนะครับผมจะให้เทคนิคการวางโปรแกรมฝึกกล้ามท้องคร่าวๆแล้วกันนะครับ ทีนี้พอท่าฝึกมันยากขึ้นครับการที่เราจะไปเล่นกล้ามท้องทุกวันเนี่ยมันจะฟื้นตัวไม่ทัน จำหลักนี้ไว้ครับยิ่ง intensity คือความเข้มข้นนะน้ำหนักที่ใช้เนี่ยมันเยอะ ให้ลดความถี่ลงนะครับเคยฝึก5วัน เหลือ 3-4 วันต่อสัปดาห์เพียงพอครับแต่ละครั้งเนี่ยใช้น้ำหนัก ทำให้ถูกเต็มระยะเข้มข้น เลือกท่าฝึกที่ผมให้นะครับมา 2-3 ท่าต่อวัน วันละ 3 เซตครับทำ 3-4 วันต่อสัปดาห์ครับนะแต่เพื่อนๆต้องผ่านระดับ beginner นะครับในที่ผมสอนในคลิปก่อนหน้านี้ไปก่อนนะครับถ้านั้นง่ายแล้วก็มาทำชุดนี้ได้เลยนะครับนี่ก็เป็นการวางโปรแกรม บางส่วนนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบสาระดีๆอย่างนี้นะครับ อย่าลืมเปิดการแจ้งเตือนกด subscribe Channel นี้ไว้ด้วยนะครับ ทางเพจ Facebook นะครับก็อย่าลืมกดเปิดการแจ้งเตือนเพจไว้นะครับ มีคำถามมีตรงไหนสงสัยอยากให้ผมทำคลิปเรื่องไหนเพิ่มเติมช่วยกันคอมเมนต์กันเข้ามาเยอะๆข้างล่างได้เลยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ ผมอาจารย์ Gundam ครับ